วันนี้ทัวร์เข้าเยอะเลยค่ะ วัดก้างปลานะคะ ซึ่งกำลังโด่งดัง ด้วย วิหาร แม่แก่ที่ มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้ เพ็ญเพชรพาเพลินนะคะ พาครอบครัวมาทำบุญ กันที่วัด นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดมีโอกาสได้มา ทำบุญ ก็ ช่วงเช้านะคะ ก็นำปิ่นโตมาถวายพระ แล้วก็ได้รับศีลรับพรแล้วก็กรวดน้ำคว่ำขันให้กับบรรพบุรุษ ซึ่งช่วงนี้ ก็หลายๆคนทราบว่า ประเพณีทางใต้เขากำลังเป็น ช่วงอยู่ในช่วงทำบุญ รับตายายกันนะคะ ก็ การเข้าวัดในครั้งนี้ก็ ตั้งใจจะมาทำบุญอุทิศส่วนบุญสุกุศลให้กับบรรพบุรุษหรือ วิญญาณที่ สัมภเวสีที่ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็แล้วแต่นะคะเรา ก็อุทิศส่วนบุญสุกุศลให้ รวมกันไปเลยนะคะแล้วก็ วันนี้ ก็มาวัดที่นี่นะคะ วัดที่นี่ไม่ธรรมดาค่ะ ที่นี่คือวัดก้างปลา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งสง ตำบลที่วัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะทุกคน ก็ ถ้าใครจะไปวัดนี้ก็ไป ไม่ยากนะคะจากตัวเมืองทุ่งสงไป ที่ทาง ไปตรังนะคะทุกคน ก็ วัดจะอยู่ก่อนถึงค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเพียงไม่กี่กิโลนะคะ ก็จะอยู่ติดถนนเลยค่ะตั้งตระหง่านอยู่แล้วก็มีโบสถ์ที่สวยที่สุด ที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ดูเป็นการคร่าวๆในคลิปนี้นะคะเราไม่ได้ตี <coughs> รายละเอียดลงมามากมายนะคะเพราะว่า วันนี้อากาศช่วงที่เราไปถ่ายร้อนมากตอนเที่ยงนะคะ หลังจากเราทำพิธีทาง ศาสนาใน โบสถ์ ตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินที่มี โบสถ์ไม้นะคะ โบสถ์ไม้แกะสลักที่สวยงามนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็นี่ก็คือเป็นวิหาร วิหารพระแม่แก่ หรือบางคนเขาก็เรียกพ่อแก่ เลยเข้าไปถามท่านเจ้าอาวาส ท่านก็บอกว่า บางคนเขาก็เรียกพ่อแก่ แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกแม่แก่ ซึ่งสรุปแล้วคือเป็นพระหนึ่งองค์ที่เราบูชากันนั่นเอง ซึ่งมีรูปปั้นอยู่ในโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะคะ และตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมโบสถ์ที่กำลังก่อสร้าง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ เราก็เลยถ่ายบางส่วนมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่านี่คือวิหารพระแม่แก่นะคะ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งสร้างขึ้นเป็นทรงเทิดมโนรานะคะ เทิดมโนราก็คือส่วนที่สูงที่สุดของมโนรานั่นเอง เวลาเขามีการไร่รำทำการแสดง นั่นก็คือส่วนที่เขาต้องทำพิธีบูชามานะคะ นั่นคือเทิด และเทิดก็คือส่วนที่สูงที่สุดของการทำการแสดงมโนรานะคะ นี่คือเทิดก็คือส่วนที่เขาบูชาและก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในการทำพิธีต่างๆของมโนรานะคะ และก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นส่วนของรูปปั้น ซึ่งเป็นปูนปั้นของมโนราเป็นด้านหน้ามีสิบสองท่านะคะทุกคนสวยงามมากแต่เราไม่ได้ไปเก็บรายละเอียดทุกๆทุกๆท่าที่ว่าเขาทำไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเราจะมาถ่ายกันใหม่ เพราะว่าอากาศวันนี้ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่นะคะ กลัวออกถ่ายออกมาแล้วจะไม่ชัดหรือจะไม่สวยงามอย่างที่เราคิดนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายแบบรวมๆไปก่อนนะคะ แต่ให้เพื่อนๆทราบว่าที่นี่คือสวยที่สุด และแปลกไม่เหมือนที่อื่น เป็นวิหารที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ถ้าใครมาแถวทุ่งสง อำเภอทุ่งสงนะคะ ก็สามารถมาแวะมาทำบุญ ร่วมสร้างวิหารหลังนี้ได้นะคะ เพราะว่าวิหารหลังนี้ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์กำลังก่อสร้างด้านในอยู่ด้วย มีประติมากรรมเยอะแยะมากมายข้างในนะคะ ที่นี่คือวัดก้างปลา อยู่ อำเภอทุ่งสงนะคะ ตำบลที่วังจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้ทัวร์เข้าเยอะเลยค่ะ วัดก้างปลานะคะ ซึ่งกำลังโด่งดัง ด้วย วิหาร แม่แก่ที่ มีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ทุกคน
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ได้รับชมและก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งเราก็จะมาเก็บรายละเอียด ทุกๆมุมมองของที่นี่ เพื่อมาให้เพื่อนๆได้ชมความ งดงาม วิจิตร ที่ไม่ใช่มีแค่ วิหาร ที่เป็นรูปเทิดหรือเรียกเต็มๆว่าวิหารพระแม่แก่ ทรงเทิดมโนรานะคะ แล้วเราจะมาเก็บรายละเอียดตรงส่วนอื่นๆอีกเพราะว่าจะมีเขาเรียกว่าศาลาไม้ ที่แกะสลักอย่างงดงามวิจิตรอีกหลังหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้ไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ
วันนี้จะมีพรีเวดดิ้งแล้วก็มีทัวร์ลงนะที่นี่เยอะหลายคันอยู่นะคะ สวยงามตระการตาค่ะทุกคน